AOT ครับลงไป 5% นะครับในเชิงพื้นฐานเนี่ยก็อาจจะมี
อืม
sentiment ลบนะครับพี่มนต์อย่างเมื่อวานเราก็มีข่าวที่มาเล่าให้ฟังที่
ใช่ มันจะมีหลายเรื่องเลยตั้งแต่ต้นอาทิตย์ถ้าจำได้ก็จะเป็นเรื่องที่แต่มีประชุมนักวิเคราะห์ sentiment แต่ภาพออกมาแนวโน้มต่างๆ ก็ดูเป็นค่อนข้างแบบ neutral ถึง negative นิดนึงอะไรเงี้ย ก็ทำให้ภาพของ AOT ก็เลยดูแบบคนน่ะความสนใจมันก็ดูแบบไม่ค่อยโอเคไปละ ก็จะมีเรื่องของเมื่อวานมีเรื่องสล็อตการยกเลิกสล็อตของเที่ยวบินจีนใช่
สายการบินจีน
แล้วก็รวมถึงตัวนักท่องเที่ยวที่เราเสนอออกมาว่า 11 เดือนใช่ไหมเกือบ 11 เดือนเนี่ยมันก็ต่ำกว่าที่เป้าที่จะไปถึง 28 ล้าน พวกนี้มันก็เป็นแบบ negative sentiment ต่างๆ ที่เข้ามาแล้วก็คนที่จะรับเต็มๆเลยก็จะเป็น AOT อยู่แล้ว ปรากฏเมื่อวานก็มีอีก ก็จะเป็นเรื่องของการใช้จ่ายของนักท่องเที่ยวจีนที่ก็คุยไปบ้างแหละ ว่าเรื่องเข้า duty free ก็จะน้อยกว่าอะไรเงี้ย
ครับ ใช่ครับก็เรื่องของ King Power คือต้องอย่าลืมว่าถึงแม้เขาจะมีสัญญา
อืม
Minimum Guarantee นะครับแต่ว่า
ครับ
ถ้าเกิดนักท่องเที่ยวจีนลดลงเนี่ยอาจจะทำให้รายได้เขาลดลงอะไรแบบนี้ก็อาจจะมีการใช้จ่ายล่าช้าหรือเปล่ามันก็จะเป็น
ใช่
sentiment ลบกระทบกับ AOT ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ก็ต้องพึ่งนักท่องเที่ยวจีนอยู่เหมือนกัน
ใช่อันนี้เราอาจจะย้อนไปนิดนึงคือค่าใช้จ่ายโดยเฉลี่ยนะครับของนักท่องเที่ยวจีนเนี่ยอยู่ระหว่างประมาณ 5-6 หมื่นบาทต่อคนนะครับแล้วก็เป็นก็เรียกว่าเป็นคนที่ใช้จ่ายน่าจะเกือบเยอะสุดแหละในประเทศไทยนะครับแล้วพอนักท่องเที่ยวจีนหายไปแล้วเป็นนักท่องเที่ยวชาติอื่นเข้ามาแทนเนี่ยวงเงินเองตัวเงินตรงเนี้ยมันเหมือนอาจจะต้องลดลงไปด้วยงั้น benefit ที่ควรจะเคยได้ที่คาดการณ์กันไว้เนี่ยก็อาจจะลดลงไปในแบบนี้
อันนี้เป็นภาพจริงๆที่เราพูดมานานแล้ว
ครับ
นะครับก็คือเรื่องที่ว่าสนามบินเนี่ยของตัว AOT เองเนี่ยต้องมีการลงทุนค่อนข้างเยอะนะครับใน
ใช่
paper พี่ฟุกออกไปน่าจะ2เดือนป่ะพี่มนต์
สักพักเดือนกว่าๆนี่แหละครับ
เดือนกว่าๆนะครับก็จะพูดถึงว่าเนี่ยเดี๋ยว
อืม
AOT มันจะอยู่ใน cycle ของการต้องลงทุนเยอะ
ใช่ ใช่
นะครับอย่างสนามบินที่คาดว่าจะต้อง ซื้อเข้ามานะฮะรับโอนเนี่ยก็จะมีบุรีรัมย์อุดรกระบี่นะครับซึ่งต้องใช้เงินลงทุนเนี่ยเป็น
อืม ครับ
CAPEX ประมาณเป็นแสนล้านเลยนะครับ
ใช่
ก็เลยอาจจะทำให้แบบกำไรมันก็จะไม่ได้เติบโต
อือฮึ
น่าสนใจเท่าไหร่นะครับแล้วก็นักท่องเที่ยวเนี่ยราคาเป้าหมายของเรานี่72บาทก็คือเป็นสมมุติฐานว่าถ้านักท่องเที่ยวเนี่ยกลับมาในระดับปกติในปี
ใช่
2025
อืม
นะครับแล้วปี 2024 ก็ต้องอยู่ระดับที่ฟื้นพอสมควรเหมือนกันนะครับปีหน้าเขาก็คาดนักท่องเที่ยว35ล้านก็ไม่แน่ใจจะได้ถึงหรือเปล่านะครับ
ครับ อืม แล้วก็นิดนึงก็คือบางท่านอาจจะถามว่าโอ้ยราคาเมื่อวานปิดที่ 62 เหมือน upside มันเปิดแล้ว แต่ก็ต้องเรียนตามตรงคือตัวเลข 72 นี่คือยังเป็นตัวเลข base จาก assumption ที่ภาพรวมยังค่อนข้างโอเค ตอนนี้ข่าวร้ายๆต่างๆเข้ามาเนี่ยมันก็เลยเป็นในเชิงของ เรียกว่ามีแนวโน้มแหละที่ในตัวเป้าหมายเนี่ยอาจจะต้องถูกปรับลงเพราะว่ารายได้ไม่เป็นตามเป้าอะไรแบบนี้นะครับ คือฟื้นตัวไหมฟื้นตัวแหละ แต่ฟื้นตัวไม่ได้ดีอย่างที่เคยคาด นะครับ
แล้วก็มาดูข้อมูลการ trading กันบ้างนะครับไปเห็นแล้วมันน่าสนใจดีก็คือตัวของ
อืม ครับ
NVDR กับ Foreign Outstanding ที่เขาถือเนี่ยฮะลดลงตั้งแต่ต้นปีครับพี่มน
อืม ครับ
2.5% นะครับ
อืม
แล้วก็ช่วงจาก3เดือนที่ผ่านมาเนี่ยลดลง 0.8% จริงๆที่มันน่าสนใจก็คือ
ครับ
AOT เนี่ยถ้าใครตามนะฮะจะเห็นว่ามันยืนแข็งมาสักพัก
อืม ใช่
ไม่ได้ไปไหนแต่ว่าฝรั่งก็ไม่ได้ขายเท่าไหร่
อืม ใกล้ๆ70อะ60 ปลายๆจะอยู่อย่างนี้ตลอด
ใช่ ครับเพราะว่ามันไม่ได้มีข่าวอะไรกับกลุ่มท่องเที่ยวเท่าไหร่นะครับก็เป็นตัวที่
ใช่
outperform index ในช่วงที่ผ่านมา อันนี้ในแง่หนึ่งก็คือว่าถ้าเทียบเนี่ยคือฝรั่งก็ยังขายไม่ได้เยอะนะ
อืม
ถ้ามองในมุมนั้นเพราะจริงๆถ้าดูรายการเราทุกวันเนี่ยหุ้นที่โดนขายเยอะๆเนี่ยเราจะเห็นแบบ -5% ขึ้นไปตั้งแต่ต้นปี
ใช่
AOT เองเนี่ยยังตั้งแต่ต้นปีโดนฝรั่งขายมาเนี่ยยังแค่ 2.5
ซึ่งน่าจะเป็นแค่ช่วงนี้ด้วยซ้ำ ไม่ได้แบบตั้งแต่ต้นปีมาก็ยังไม่ได้มีอะไรเพราะว่าอันนี้ต้องเรียนนิดนึงว่า
ใช่ครับ
AOT เนี่ยมันเป็นตัวหนึ่งซึ่งขาดทุนมาตั้งแต่โควิด ปีนี้เป็นปีที่เริ่มมาเป็นกำไรซึ่งถือว่าเป็น turnaround ที่ดีมากแล้วก็เป็นตัวหนึ่งพูดในเชิงของพื้นฐานเนี่ยน่าจะเป็นตัวหนึ่งเลยที่น่าจะ perform ดีแต่ในขณะเดียวกันก็ยังถูกฝรั่งขายอยู่เนี่ยมันก็สะท้อนบางอย่างซึ่งก็น่าสนใจตรงนี้ครับว่าแสดงว่าที่เคยมองกันว่ามันจะดีมากๆจากนี้ไปเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ดีอย่างนั้นหรือเปล่านั่นก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ฝรั่งก็เลยมีการออกลบเรียกว่าขายทิ้งออกมาบ้างอะไรเงี้ยครับ
ครับอีกอันหนึ่งที่แปลว่าน่าสนใจก็คือเขาจะดูเขาเรียก Open Interest นะครับก็คืออันนี้จะไปในส่วนของพวก
อืม
Future ละแต่ว่ามันสะท้อนราคาตลาด
ครับ
spot ได้เหมือนกันมันจะรวมทั้งตลาด
ใช่
TFEX ที่เป็น Future นะฮะแล้วก็ตัวที่เป็นBlock
อืม
Trade ด้วยที่เขาเรียกกันนะฮะที่เขา short หุ้นได้เนี่ยอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับก็ในส่วนของ
ครับ
AOT Z23 ก็คือจะเป็นซีรีส์ที่จะหมดอายุสิ้นปีนี้นะครับผมมี
อืม
การซื้อขายแล้วเป็นสถานะคงค้าง ข้ามวันเนี่ยมากขึ้นครับพี่มนเพิ่มขึ้นเยอะมากนะฮะ 29% เลยนะครับเมื่อวานเพิ่มจาก
อืม
5,800 กว่าสัญญาเนี่ยเป็น 7,500 กว่าสัญญานะครับแต่ว่าที่เพิ่มมากกว่านั้นเนี่ยคือเป็นของปีหน้า
อืม
นะครับก็คือตัว AOT H24 นะครับก็คือจะเป็นหมด สิ้น ไตรมาส 1ก็คือจะหมดอายุเนี่ย เดือน 3 ของปีหน้า
อืม
นะครับมันสะท้อนว่าอะไรเนี่ยมันเพิ่มขึ้นมา 80 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยคือจริงๆตัวของ Open Interest เองเนี่ยไม่ได้สะท้อนว่าคน short มากนะฮะแต่ว่ามันสะท้อนว่าทิศทางนั้นเนี่ยมันมีความชัดเจนมากหรือเปล่า
อืม อืม
เพราะเวลาหุ้นที่มันมีการขยับขึ้นหรือลงเยอะๆเนี่ยแล้วถ้าเกิด Open Interest เนี่ยมันเพิ่มขึ้นตามด้วยเนี่ยมันเป็นเหมือน indicator ที่แสดงโมเมนตัม
อืม
นะครับซึ่งช่วงที่ผ่านมา AOT ลงและ
อืม
OI เพิ่มนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยอาจจะแสดงโมเมนตัมที่
ครับ
ยังลงอยู่จากแรงขายของตลาด
เหมือนไปต่อ
ใช่แล้วก็พวกนี้มันเป็นผลิตภัณฑ์ที่ short sell ได้ด้วย
อืม
ไม่ใช่ short sell นะมันเรียกว่า short ได้นะครับก็คือขายไปก่อนอันนี้จะต้องบอกก่อนว่าแยกกับไอตัว
โอเค อืม
short sell ที่เราพูดตอนเช้า
ครับ
นะฮะตอนเริ่มต้นรายการเนี่ยตัว short sell นั้นเขาเรียกเป็น SBL นะครับเป็นอีกธุรกรรมหนึ่งแต่ว่าโอเคมันกดดันราคาหุ้นได้เหมือนกันนะครับแล้วก็อย่างที่เรียนไปนะครับมันเป็นซีรีส์
อืมอ๋อ ครับ
H เนี่ยอาจจะสะท้อนหรือเปล่าครับพี่มนต์ว่าเขามองว่ามันจะลงนานกว่านั้น
ใช่
เพราะเขาไม่ได้ใช้ซีรีส์ตัวใกล้สุดด้วยนะครับ
เพราะเหมือนตอนนี้ก็ เริ่มกระแสเรื่องนักท่องเที่ยวจำนวนนักท่องเที่ยวที่ไม่เป็นไปตามเป้าเนี่ยมันเริ่มแบบเรียกว่าพูดถึงมากขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตัวเลขนักท่องเที่ยวที่เข้ามา โดยเฉพาะช่วงนี้ซึ่งเป็น High Season เนี่ยมันควรจะต้องดีกว่านี้แล้วก็คาดไปถึงแบบเดือนละ3ล้านอะไรอย่างเงี้ยซึ่งดูแล้วโอกาสจะไปถึงมันก็ไม่ได้ง่ายอะไรอย่างเงี้ยครับก็แล้วก็รวมถึงหลายอย่างที่อย่างที่ทราบกันไม่ว่าจะจีนเองก็มีปัญหาเรื่องเศรษฐกิจนะครับอเมริกาเองก็ยังไม่ค่อยดีอะไรภาพรวมสงครามอะไรก็ยังมีอะไรเงี้ยมันก็เลยเป็นอะไรหลายๆอย่างที่เป็นในเชิงลบเข้า มาเรียกว่า จะเรียกว่าถาโถมดีไหมเหมือนกันมา <laughs> ลุมเรา เรื่องของท่องเที่ยวเหมือนกันนะครับแล้วจริงๆภาคท่องเที่ยวทั่วโลกเท่าที่ไป track มาก็เป็นขาลงเหมือนกันก็เหมือนกับทุกคนก็เริ่มกังวลเรื่องเศรษฐกิจกังวลเรื่องสงครามแล้วก็รวมถึงอะไรต่างๆหลายๆอย่างก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจในช่วงนี้เลยนะครับว่าเนี่ยก็เลยมุมมองว่า AOT อย่างที่เรียนว่าเป็นตัวที่จะโดนเต็มๆเลยเพราะทุกคนก็คาดหวังเรื่องไฟล์เรื่องอะไรที่มันกลับเข้ามาเป็นปกตินี่ก็ น่าสนใจว่าแสดงว่ามุมมองทุกคนก็มองไปทางนี้
ครับก็คุณทาท่าก็ถามเข้ามาครับว่า AOT เนี่ยเราจะดูแล้วรู้ไหมว่าเป็นขายจาก Block Trade นะครับอันนี้ต้องบอกก่อนว่ามูลค่าการซื้อขายเนี่ยเวลามันซื้อกับขายเนี่ยมันมีทั้งสองฝั่งก็คือเวลาเราขายมันก็ต้องมีคนซื้อใช่ไหมฮะแต่ว่า
อืม อืม
ถ้าเกิดคนที่เขาขายกดราคาเนี่ยราคาตลาดมันก็จะลงอะไรแบบนั้นนะครับก็เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะรู้แค่จำนวนสัญญา
อืม อืม
เราจะไม่รู้ว่าเขา เป็นขายหรือซื้ออะไรแบบนั้นมันไม่ได้สะท้อนตรงนั้นนะครับแต่ว่ามันสะท้อนอันนึงก็คือเป็นเหมือนโมเมนตัมมากกว่าคือถ้าราคามันลงมาเยอะๆแล้ว
อืม ครับ
Open Interest แล้วก็มูลค่าการเทรดมันเยอะขึ้นเนี่ยมันก็สะท้อนโมเมนตัมไปทิศทางนั้นมากขึ้น
อืม อืม
นะครับแล้วก็อีกอันนึงที่น่าสนใจก็คือเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไปลอง track ให้แล้วกันถ้าเกิด ตัว Open Interest เนี่ยมันลดลง
ครับ
นะครับสมมุติมันเพิ่มขึ้นแล้วก็ราคามันลงเยอะๆเนี่ยแต่ถ้ามันเริ่มลดลงเมื่อไหร่เนี่ยก็อาจจะสะท้อนว่าคนที่
อืม
short ไปก่อนหน้าเนี่ยเริ่มปิดสัญญา
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นอีกอันนึงที่เราตามดูOpen Interest ได้ก็มีประโยชน์ในการดูว่าคนที่เขา short ทิ้งไว้เนี่ยเริ่มปิดสัญญาแล้วหรือยังนะครับ
อา โอเค